รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
คืนนี้บรรยากาศช่างดีเหลือเกิน ดูสิ อีเกิ้งสวยมากเลยอะ
เฮ้ยอาหลุยอีเกิ้งเป็นลูกสาวของใครสวยมากเลยเหรอสวยสู้อาโบได้เปล่า
เฮ้ยสวยกว่าเยอะดูดิกลมดิก ขาวจั๊วะ
เตีย นี่สรุปอีกเกิ้งคืออะไรอะ
หรือไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
มันเป็นวงลงตีวงหนึ่งที่ดังเพลงนี้ไง It's the best is my world It's not at the
เฮียนี่มั่วแล้วนั่นมันวงอีเกิล ไม่เกี่ยวกันนี่อีเกิลที่ฉันบอกนะหมายถึงพระจันทร์คนอีสานนะเขาเรียกอีเกิง
ไม่ใช่อ่ะ
เออ
แล้วพระอาทิตย์ล่ะ
อีเก้ง ไม่ใช่เขาเรียกตะเวนคนอีสานเรียกตะเวน
โอ้แล้วอย่างอ้ว
ไอ้แก
อ้าวทำไมไม่มีอีอ่ะ
ไม่อันนี้อ้วนด่าหรือ
อ๋อขอบใจขอบใจเฮ้ยพระจันทร์สวยมากเลยอ่ะเฮ้ยมีกระต่ายมีตากับยายทำนาสองคนอ่ะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ดูแลฟันปลอมโฮลิเดน
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะในช่วงวัยเก๋าขอเกิดนะคะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะจากโครงการ โพลิเดนวัยเก๋าขอเกิดร้องเต้นเล่นโชว์
คุณผู้ชมครับกติกาในการให้คะแนนผู้เข้าแข่งขันต้องโชว์ความสามารถหลังจากนั้นกรรมการจะให้คะแนนโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนจากผู้ชมในห้องส่งยี่สิบคะแนนและจากคณะกรรมการอีกสี่ท่านท่านละยี่สิบคะแนนรวมเป็นหนึ่งร้อยคะแนนเต็ม
ไปพบกับคู่หูกันก่อนเลยดีกว่าคุณนุ้ยแล้วก็คุณหลุยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้มีธีมนะ
อ่าฮะ
เป็นเก๋าขอโชว์
อ่า
ครับ
อ่า
ของผมนี่เก๋าสุดยอดอยู่แล้ว
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นคนดังของอุดรเลยทีเดียว
โอ้เด็กอุดรเลย
เรียกว่าเป็นหลายอย่างเป็นทั้งดีเจเป็นทั้งหมอลำ
อ่ะแหมพูดสิอยากเห็นเลยไปชมซิว่าใคร
ใครครับ
ผมสายันวงจันดาเป็นตัวแทนจากภาคอีสานอายุห้าสิบปีครับขอกำลังแรงใจจากพี่น้องทั่วประเทศเด้อพี่น้องซอยเสียนะ คิดฮอดอีพ่อคิดฮอดอีแม่ตอนแกยังอยู่เลี้ยงลูกเต้าด้วยความเอ็นดู ทนอดสู้เฮ็ดนาเฮ็ดไห้ ลำบากลำบนเบิ่งเท่าสองคนบอกเคยสบายเที่ยวหารับจ้างเพิ่นไป แม่นเจ็บไข้บอกเคยได้ สาวเหลียวเบิ่งลูกพ่อเหลียวเบิ่งลูกแม่ได้แต่ห้องไห้ คือจังขาดร่มโพร่มใส ต้นไม้ใหญ่ที่เคยสน เฮา พ่อก็จากไปแม่ก็จากไปกลายเป็นขี้เถ้าเหลือเพียงรูปถ่ายเก่าๆที่ลูกเอาเก็บไว้ บูชา คิดฮอดอีพ่อคิดฮอดอีแม่ตอนแกยังอยู่ อาศัยมากสู้ บอนเพิ่นอยู่คือยัง บ่ตาย สลงผ้าแพร ของพ่อของแม่เก็บเอาติดกายเห็นแล้วนั่งห้องนั่งไห้ อดบ่ได้ ยามคิดฮอดมา
นี่เด็กของผมเป็นไงครับ
โอ้โห
โอ้โห
แหมเพลงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะโอ้โหฟังแล้วแบบ อยากจะถามว่า ร้องอะไรคะเมื่อกี้
ภาษาอีสานคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่อะสิ
แต่ว่าเนี่ยร้องในเพลงมีความหมายทุกคำ
นี่จริงๆแล้วเขาไม่น่าอยู่ทีมคุณเลยนะคุณนุ้ย
เอาจะไปอยู่ทีมใคร
เขาน่าอยู่ทีมตะหลุยมากกว่า
โอ้พอเถอะครับฝั่งของผมก็สกปรกพอแล้วครับให้เขาไปอยู่กับคนอื่นบ้าง
ทำไม
ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดตัว
อ๋อเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์อ่ะอ่ะเป็นอายาวแล้วกันนะคะ
คนนี้นะครับผมเจอตั้งทีแรกเลยเขาเป็นคนทอล์กโชว์ภาษาอีสานได้ดีมากแล้วก็เป็นคนที่ไหวพริบดีมาก
แสดงว่าชอบใช่ไหมยาวชอบใช่ไหมอ่า
ชอบชอบชอบ
อันนี้ก็ร้องได้แต่เพลงอีสานอย่างเดียวแต่เด็กของผมครับบอกได้เลยว่าเป็นคนหลายเสียงร้องได้หลายแนว
อ่ะ
เอ้า
สู้คุณสายันได้นะ
เดี๋ยวไปดูว่าเขาเป็นใครดีกว่า
เอาไปดูไปดู
ศิรภพธำรงสุขชื่อเล่นมดดำตัวแทนภาคกลางครับขอเชิญพี่น้องชาวไทยทั่วโลกครับช่วยเชียร์ผมด้วยครับมดดำพีสิบห้า
แผ่นดินไทยดาบเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเลิกโลกนี้เป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบว่าความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีกว่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเขาตีเมืองจันทร์ บางละจันเข้ารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองไทย ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าล้มกิ่งบางละจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตูมตามปืนไทยแตกเรือแต่ดาบเพราะพึ่งรอเมื่อวานซืน ก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง แม้ว่ากายฉันมันจะปลอม แต่ฉันไม่ยอม ปลอมใจ ชีวิตฉัน ก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ทำไมอ่ะ ให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด ผิดอย่างไร
เป็นการแสดงที่ดูแล Amazing มากเดี๋ยวเราต้องไปฟังคอมเมนต์จากอาเป็ดแล้วกัน
เป็นนัก entertainer ดีจริงๆเป็นก๊อปปี้โชว์หรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ผมชอบ
คนวัยนี้โชว์ได้ขนาดนี้
ผมชอบทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว
อืม
ตายไปไม่เสียดายชีวิตแล้ว
โอ้อย่างนั้นเลยเหรองั้นเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกคะแนนคู่แรกของคุณนุ้ยก่อนนะคะจากคุณผู้ชมในห้องส่งก่อนนะคะยกค่ะ เดี๋ยวไปดูคู่ของครูหลุยนะคะยกค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูคะแนนจาก commentator คุณนุ้ยก่อนนะคะ
กับคุณสายันนะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วโชว์เลย คะแนนจากคุณผู้ชมในห้องส่งนะคะสิบสามบวกกับ commentator ของเราหกสิบสามรวมแล้วเป็นเจ็ดสิบหกคะแนน พี่สายันยินดีด้วยนะจ๊ะไปดูคู่ของครูหลุยกันบ้างนะคะยกคะแนนค่ะ เมื่อกี้จากคุณผู้ชมนะคะสิบเจ็ดบวกกับ commentator ของเราเจ็ดสิบสามเป็น เก้าสิบคะแนน ก็ต้องขอขอบคุณพี่สายันมากๆเลยนะคะพี่ไม่เป็นไรค่ะ Prudence ของเราใจดีค่ะจัดทุกปีอยู่แล้วมาใหม่นะพี่นะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณมดดำด้วยนะคะนี่คือคู่แรกนะแต่ว่าคู่สองจะสนุกขนาดไหนนะอ่ะเดี๋ยวเรารอชมกันสักครู่ค่ะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด เมืองไทยประกันชีวิต
คู่แรกสนุกสนานมากเดี๋ยวคู่สองนี่จะ ดุเผ็ดมันขนาดไหนไปพบกับคู่หูวัยเก่ากันเลยคุณเตและคุณใจแอน โอ้โหแหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คอมเมนต์คอมเมนต์เอามาเลยเหรอ
คราวที่แล้วชนะใช่ไหม ขอบอกก่อนเลยว่าคราวนี้จะชนะอีกไหม
อ้าว ไม่คิดจะเอาชนะผมบ้างเหรอ
คุณคิดว่าคุณดีแล้วใช่ไหมคราวนี้
คราวนี้เตรียมรถดับเพลิงไว้ให้ผมเลยเพราะว่าของผมนี่คือดาราเท้าไฟครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูดิว่าของพี่ใจแอนหน้าตาเป็นไง
ของจริงครับเอาละมา
ฉันนางยินดีจงใจสุรธรรมอายุหกสิบหกปีเป็นตัวแทนของภาคใต้ขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งที่แรงเชียร์แรงใจมาดิฉันค่ะขอขอบคุณมากค่ะคนใต้สู้ๆค่ะ
โอ๊ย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  ปวดจังไหน เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อ่าอ่าอ่ายั่วยั่วยั่ว เฮ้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  โอ้ ขอโทษครับเอ่อเอาดมก่อนอ่า
คุณน้องแดนเซอร์ด้วยค่ะเหนื่อยไหมแม่เหนื่อยไหม
ธรรมดาค่ะ
อ่
ธรรมดา
อ่ะแต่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 ธรรมดา
าไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแค่แบบกัดธรรมดา
เออแต่แต่แต่ธรรมดาไงพี่เอก
วิธีการเต้นคือต้องบอกว่ามันไม่มีกฎกติกาที่จะมาคอมเมนต์
ใช่ ใช่
ไม่มี step คือแม่มีความสุขนะครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะแม่จะได้ไปต่อหรือไม่ไปต่อยังไงก็ตามแต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมมีแม่อย่างเงี้ยแข็งแรงอย่างเงี้ยก็เป็นความภาคภูมิใจ
ครับ
แม่แม่เต้นต่อไปนะแต่ว่าแม่เต้นให้เป็นจังหวะนะแม่เต้นให้เป็น
อ่า ดูคะแนนไหม
อ่ะเดี๋ยวสิ
ของใครอ่ะ
ไปดูคู่พี่กันเด้
จันทนาช้างโตอายุ สี่สิบ ปี ตัวแทนภาคกลาง ขอกำลังใจเชียร์ดิฉันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สองมือยกประนมก้มเกสี ท่านผู้ชมที่นี่สวัสดีทุกท่าน ให้ท่านมีความสุขให้ท่านสนุกสบายทั้งท่านหญิงท่านชายฉันเป็นฝ่ายบริการบริการคำกลอนแด่น้องพี่ให้สิ่งดีๆจงมีแด่ท่าน ท่านคิดอะไรก็ขอให้ได้ทุกคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลจงช่วยดลบันดาล จะค้าจะขายให้กำไรคล่องให้มีเงินมากองนับร้อยล้าน มีบุตรก็ขอให้กล้าเอิงเอย มีกุลธิดาก็ขอให้เก่งมีเช็คอย่าให้เด้งให้เฮงเฮงตลอด กา
ลมพัดลมเพโอละเฮโอละชาลมพัดลมเพโอละเฮโอละชา
นานๆได้มาที
เอ้ยนานๆได้มาที
กิจกรรมดีๆอย่างนี้ต้องมา ว่าเออเออ เออ ท่าน กำลังเข้า สู่บริการรับฝากนะ
โอ้ขับเสภาครับ
หัวใจ
คุ้นคุ้น
ลง ทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
เออ เออ
ใจให้เก็บ
เออ
รักษา
เออเส พาเนี่ย
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ได้ เห็นหน้า ฝากไว้กับใจนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้
อ่า
โห
โอเคเดินทางนี้เลยครับ ลอง
ท่าหญิงลีสุดยอดเลย
ครับผมป้าบป้าบ อ่า
แบรนด์ในบัสเดอร์ของเราไม่ได้
เอาได้แม่หนึ่งสองท่านกำลัง
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
มือเนี่ยมือมือตรงนี้ด้วย
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เอากลับไปใจเก็บรัก
พอแล้วแม่พอพอ พอ
อ่ะ
อะไรแม่แม่ยังหายใจเฮือกเฮือกเฮือกอยู่เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไปฟังคอมเมนต์อ่ะเป็นพี่อีทละกันค่ะเป็นไงคะนี่หญิงลีของเรา
อ่ะ
เยี่ยมค่ะ ก็ดูแล้วทำให้พวกเราสี่คนยิ้มได้อีกเหมือนกัน
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมในห้องส่งให้คะแนนก่อนนะคะยกคะแนน เดี๋ยวไปดูคะแนนจาก commentator ของเราค่ะว่าคุณแม่ท่านแรกนี้ได้เท่าไหร่นะคะยกเลยค่ะ เมื่อกี้สิบสี่กับ commentator ของเราหกสิบเก้าเป็นแปดสิบสามแม
อ้า
่
โอ้
ว
ไม่น้อยครับ
สูงทีเดียว
ครับ
ครับ
อ่ะไปที่หญิงลีของเรานะคะยกค่ะ ไปดูคะแนนของ commentator ของเราค่ะ จากคุณผู้ชมในห้องส่งสิบแปดบวกกับคะแนนของ commentator หกสิบเก้ารวมเป็นแปดสิบเจ็ด
โอ้ เอ
เป็นผู้ชนะนะคะ
ไม่น้อยเหมือนกันครับผม
แต้มเดียว
ไปทางไทยนะคะสวยมากเลยคุณแม่ไม่เป็นไรนะคุณแม่จ๋าแต่คุณแม่มาสร้างความสุขให้กับพวกเรามากๆเลยนะคะ
ฟันใส่ฟันปลอมทั้งปากครับ
คุณแม่ทั้งปากเลยเหรอคะโอ้
เต้นไม่มีหลุดเห็นไหม
เอ็มไมล่าก็ของเขาดีพอลิเดนของเขาดีเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะสนุกขนาดไหนนะคะกับก่อนบ่ายคลายเครียดของเราทุกวันศุกร์เนาะอ่ะเวลา
ครับ
สิบโมงนะคะ สามสิบห้าถึง สิบเอ็ดโมงทางช่องสามวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ หญิงลีหญิงลี